สวัสดีค่ะได้เวลาดูแลสุขภาพกับอรุคาวาวรตี้กันอีกแล้วล่ะค่ะความทุกข์ทรมานและความน่ากลัวของอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเมื่อโรคหอบหืดกำเริบถ้าหลองไม่ได้เป็นเองก็คงไม่มีทางเข้าใจถึงความรู้สึกทุรนทุรายนั้นได้อย่างแน่นอนแขกรับเชิญของเราในวันนี้เคยใช้ชีวิตเข้าออกโรงพยาบาลกับอาการหอบหืดเป็นว่าเล่นแต่อะไรทำให้เธอสามารถจัดการกับอาการหอบหืดได้อย่างอยู่หมัด ไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าสนิทสวัสดีค่ะคุณป้าสนิทเป็นชาวจังหวัดอะไรคะจังหวัดเชยภูมิค่ะเป็นชาวจังหวัดเชียภูมิแต่ว่าตอนนี้ย้ายมาย้ายตามคุณลุงม,มาใช่ไหมเนี่ยใช่ <c oughs> ย้ายตามของ <c oughs> ย้ายตามของของอะไรจ๊ะ <c oughs> ของที่รัก <c oughs> ของหลวงอะรักของหังหวใจเ็ตามไหมตา มันต้องตามต้องตามคุณป้าสนิททําอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้ทําสวนค่ะทําสวนมีผักเต็มหมดเลยเนาะมีผักทุกอย่างค่ะต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงคะตีสองค่ะตื่นตีสองค่ะตรงเขาตีสองอ้เขามาเราโจทถอนตีสองค่ะที่เขามาเอาสองโมงเขามาเอาสองโมงแต่เราต้องเตรียมตั้งแต่ตอนตีสองเนาะยาก้ากก่อนที่จะเริ่มรายการนะคะคุณผู้ชมคุณป้าบอกว่าถามป้ามเลยป้าจะพูดใมดไปเือกเลย เบลึกเลยค่ะไหนเป็นยังไงบายังไงอะไรยังไงนะคะสุขภาพเราก่อนหน้านี้มเป็นยังไงคะสุขภาพจะก่อนเป็นโรคคืดหนวกจ้ะมันจะแน่นคอค่ะหายใจดังฮึดฮึดน่ฮึดนึดหายใจไม่คล่องไม่จะดวกค่ะมันอุดอยู่ที่ดังลูคอค่ะอือค่ะปี40อะเข้าตั้งปีฉันบอกว่าเต็มที่เลยคุณหมอเต็มที่เลยคุณหมอเต็มที่เลย แพงเท่าไหร่ก็ไม่ว่าสู้ส,สู้อยากหายอยากหายค่ะเพราะว่ามันตรมานไงตรมานลูกนี่ตรมานเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาพอเป็นอีกก็ลูกอยากให้ไปหาหมอแม่บอกว่าไม่ไปจะพอทนได้เพราะว่ามันไม่เป็นเยอะค่ะท,ที่ก็ทำไปทำไปซื้อให้เขาไปซื้อวิทยุมามาฟังก็เขาก็ไม่ค่อยสนใจ่คะ คุณลุงอ่ะไม่ค่อยสนใจค่ะบอกว่านี่น่ะน้าเห็ดเนี่ยเขาประกาศก็บอกว่าหายหายฟังวิทยุแล้วว่าหายค่ะหลอดลมอะไรก็หายค่ะก็ซื้อมากินดูยัไม่ต้องเสียดายเงินจก็เลยบอกคุณลุงก็โตไปค่ะนี่พอกินแล้วมันก็เบาเนื้อเบาตัวจ้ะคือรู้สึกว่าข้องกระโดดข้ามลงได้สบายอก็ยินตโตมาอีกค่ะ หมดสามขวดแล้วกินโตมาอีกก็สั่งอีกค่ะก็ให้เขาสั่งให้ที่นี่ไปมาหน้านั่นก็อยากกินค่ะก็แบ่งให้เข้าไปค่ะแล้วตัวเราดีดีหมดแล้วหรือยังดีแล้วดีแล้วเบาตัวอาการหอบหืดไม่มีหายใจสบายสบายถูกฝนถูกอะไรไม่เป็นไรค่ะหายแล้วพัเข้าหน้าหนาวจงจะเป็นแต่มันก็ไม่เป็น สบายแล้วสบายแล้วนะคะเบาเนี้ยเบาตัวค่ะเรื่อยๆจินเรื่อยๆมาค่ะเพราะว่าต้องโทรเดี๋ยวนี้นี่แหละเดี๋ยวนี้แหละบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โทษไม่ได้โทรเดี๋ยวนี้โทรเดี๋ยวนี้จิ้นถามกันดูฉันฉันบอกอย่างนี้จริงๆงั้นฟ้ารุ่งๆก็มีของมาฝากเดี๋ยวนี้นะคะในเรื่องน้ำเพชรสกัดเพื่อสุขภาพค่ะเอื่อสุขภาพ ปสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไม่มีแล้วโรคอืดโรคหอบติ้งเยี่ยมมากๆเลยเบาเนี่ยเบาตัวอดออมกันกลงละล้อยน้อยใช่แล้วแ่ะค่ะต่อให้มีเงินทองมากแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าสุขภาพร่างกายถูกรุมเร้าด้วยโรคภัยไข้เจ็บค่ะเริ่มต้นดูแลสุขภาพตนเองและคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้กับต้นตำรับน้ำเพสกั Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0846706111และ0846706222เพราะความไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐค่ะ